หนทางของฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดที่ตรงไหน ไม่สามารถคาดคะเนหรือจะมานั่งหยั่งรู้ได้ ทุกเสี้ยววินาทีฉันนั่งระลึกอยู่เสมอว่ามันจะต้องดับสูญสักวันหนึ่ง เจอผู้คนก็ยิ้มทักทายในฐานะเพื่อนร่วมโลก รอยยิ้มและการนอบน้อมเป็นสิ่งสำคัญในการพบเจอผู้คน มันเป็นวีซ่าในการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดี ที่มนุษย์โลกควรมีให้ซึ่งกันและกัน วันนี้อากาศดีเลยพาแฟนมาขุดปู เพื่อได้พอเอาไปลาบกินตอนเย็น
สารคามครับผม
ปูทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะขุดหากัน อาจจะเนื่องด้วยชุมชนเมืองทำลายความเป็นอยู่ของสัตว์พื้นถิ่น หรือเกิดจากการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร สมัยวัยเด็กปูหลายจนต้องตีทิ้ง เนื่องด้วยมันกัดกินต้นข้าว ตัวปูนี่สีม่วงดำใหญ่เท่ากำปั้น สามกามนี่กินอิ่มเลย ความสุขวันนี้ก็จบลงไปอีกหนึ่งวัน กายนี่ก็ไม่ใช่ของฉัน ทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ไม่ใช่ของฉัน สาธุ